ทำไมไม่พูดตรงๆ ฟังแล้วงงไปหมดแล้ว เปิดมาหัวมังกูจบท้ายมังกร ตกลงพี่จะเอาอะไรกันแน่ โอ้โห ถ้าเกิดเราไปเจอคนพูดไม่ตรงประเด็น เขาจะจับต้นไม่ได้จับปลายไม่เจอ มันมีความรำคาญ ยิ่งถ้าคุณไปเจอกลุ่มคนที่เขาเป็นพวก sharp หรือพวกเร็วมากๆเนี่ย โอ้โห ถ้าคุณพูดไม่ตรงประเด็น เขาจะอนุมัติก็ไม่รู้จะเอาประเด็นไหน คุณจะมาแก้ปัญหา หรือมาสร้างปัญหา key คืออะไร มันจะเกิดความสับสนของผู้ฟังทำให้เราแก้ปัญหาไม่ได้ สร้าง hard feeling ต่อกันคือความรู้สึกไม่พอใจ เขาตีอ้อมแล้วก็ตีวน ทั้งหมดคือมันเกิดจากความไม่รู้ว่าจะสื่อสารตรงๆ แบบที่ไม่ทำร้ายคนอื่นอย่างไร เขาก็กลัว พอกลัวปุ๊บตีอ้อมอ่าหรือบางคนไม่ได้กลัวแต่ขาดองค์ความรู้ แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณไปขายงานลูกค้า แล้วคุณตีอ้อมไม่ได้พูดสิ่งที่เขาต้องการได้ยินจริงๆ เขาจะรู้สึก negative กับคุณ แล้วมันจะพลอยไป negative กับ product ด้วย มันจะเป็นการสร้างภาพความรู้สึกลบอะค่ะที่ติดลงไปในใจของผู้ฟังทันที ใน Key Message Clear Message เราจะสอนกระบวนการในการสื่อสารว่าเราจะสื่อสารกลับออกไปแบบไหนที่ทำให้คนฟังรับรู้เป็นขั้นเป็นตอน ไม่สับสนเดินไปใน direction เดียว Clear Message คือชัดเจนเห็นภาพทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องสั้นกระชับแต่ครอบคลุม ในหลักสูตรนี้จะสอนเทคนิคการสื่อสารตรงประเด็นค่ะ เวลาที่เราจะไปพูดเราต้องครอบคลุมอะไรบ้าง ที่ต้องมีให้ครบแล้วสั้นกระชับ เราจะฝึกการย่อความเราจะฝึกการจับประเด็น ประเด็นการพูดประเด็นการฟังมันต่างกันนะคะ ในขณะฟังเราต้องจับประเด็นอะไร ในขณะที่เราอยากรู้ข้อมูลเราต้องตั้งคำถามอะไร เพื่อให้เราได้ในประเด็นที่เราต้องการ และรวมไปถึงแล้วเวลาเราสื่อสารกลับ เราจะพูดยังไง ให้ได้ครบถ้วนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในคลาส Key Message Clear Message ค่ะ ใครที่ควรเรียนในคลาสนี้ เอาจริงๆนะ หลายคนชอบคิดว่าให้ระดับ junior มาเรียน ประเด็นซึ่งจริงๆเด็กควรเรียนอยู่แล้วจำเป็น แต่หลายครั้งที่ senior พูด แล้วทำให้คนที่เป็น junior จับประเด็นไม่ได้ ที่เราเรียกว่า too much information และทำให้เกิดการเบลอของการรับรู้ของคน ฉะนั้นนะคะใครก็ตามที่รู้สึกว่าเราอยากพูดให้มันตรงประเด็นมากขึ้น brief งานลูกน้องลูกน้องเข้าใจมากขึ้น รับ brief จากลูกค้าเราเข้าใจเอาไปส่งต่อไม่ผิดเพี้ยน ใครที่ต้องทำงานแล้วต้องประสานกับคนด้วยการสื่อสารควรมาเจอกันค่ะ สิ่งที่คุณได้คือเครื่องมือเลยค่ะ ที่ถ้านึกอะไรไม่ออกเวลาฉันจะพูด คุณจะมี template อันนี้ขึ้นมาเลย จบครบถ้วนกระบวนความ คุณจะได้เครื่องมือที่ทำให้คุณมั่นใจในการสื่อสารที่สั้นตรง แต่ว่าได้ใจความ มันจะทำให้เกิดพลังบวกในการสื่อสารมากกว่า ถ้าคุณเป็นคนที่พูดตรงประเด็นค่ะ ครูลูกแก้วเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของ mindset การสื่อสาร storytelling presentation ค่ะ เป็นคนที่สอนแล้วสนุกมาก มันมาก เป็นคนที่สอนแล้วคนรุ่นเก่าก็ชอบ คนรุ่นใหม่ก็รักค่ะ ใครที่ได้เรียนกับครูลูกแก้วนะคะ จะพูดเป็นคำเดียวเลยค่ะว่าได้ประโยชน์แล้วก็สนุกตลอดคลาสค่ะ